เอาเอาอันนึงนะ เอากล้องหนึ่งชิมเบิ้ง หลายคนเราว่าแซ่บหลายเลยนะ นี่ถ้าเบิ้งวิธีการเอสบางทีเราไปดัดแต่งสูตร <laughs> สลายนี่คือเมนูนะในตลาดสีหอมนะโอ้
ทำได้ไหมว่าแซ่บ
อืมอืมอืม
เอาเต้นออกเลย
ลูกจ้าแล้วหลายหลายรอบเป็นมา
ตลาดสีหอมเด้อ
ตลาดสีหอม มันยังเหม็นเลยอ่ะกินออกเลยแต่เราเอามาปรุงใส่เครื่องเทศของเราเต้าหู้เหม็นเต้าหู้เต้าหู้หนึ่งสองสาม เอาสบายดีตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสีหอม เคยมาปะ ผมเคยมานี่สีหอมนี่ปะย่างเบิ้งกันดีกว่า โอ้มีตัวนี้ด้วย มีปลาหมึก มีเอ่อ อาอาหารแบบ แปลกๆเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ่งกันนะไปอันนี้หมูสเต็ก หมูสเต็ก เสียงเขย่านะครับ อ๋อนี่เมนู อ๋อหอยนางรม หอยนางรมย่างนะกับ เอ่อมะเขือนะมะเขือ หอยนางรมกับมะเขือนะเขาเคยกินอยู่ จะเป็นเมนูทางเลือกนะฮะ ไป แซลมอนก็น่ากินนะฮะ
ก็ยังเมื่อสวยอยู่แต่เขาไม่เคยกินรสเต็มสวย
แซลมอน ปะโอ้เมนูกุ้งเต้นฮะ กุ้งเต้นก็น่ากินนะ ปะ กินบ่เนี่ย กินบ่เนี่ย
ซุปอะไรกิน
ฮะ
ซุปกิน
มันก็ต้องกินดิบดิ มันต้องกินเต้นๆเนาะ เออ ต้องกินเต้นๆขายชุดเท่าไหร่ฮะ
จังหาเมื่อกี้
ชุดนี้ห้าสิบพัน ห้าสิบพันกีบเนาะมันต้องมันต้องเต้นเนาะ
โดย
มันต้องเต้น เอ่อเอาชุดหนึ่งอะเอาชุดหนึ่งเอาชุดหนึ่ง นี่คือเมนูนะในตลาดสีหอมนะ ก็ต้องลองชิมเบิ่งลองชิมดูนะฮะ ซ้ายมือก็มีโรตีโรตีโอ้บ่ได้มาบ่ได้มาย่างดนนะบ่ได้มาย่างดนเลยตลาดสีหอมนี่ เขาก็เลยเลือกเมนูนี้เลยนะฮะกุ้งเต้น นี่โอ้โหมาแล้วอันนี้เอาแบบเอาแบบโหดเลยมั้
เป็นนัวใส่หน่อยเด้อไม่ได้ใส่หลาย
โอ้ยอย่าใส่หลายดอกแป้งนัวใส่น้อยกะ
ปลาแดกมันแซ่บ
แซ่บน้อยแมนแล้ว
ใส่หน่อย
แป้งนัวข้าวคั่ว
ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลายก็แซ่บ
เอ่อพริกคั่ว
แมน
อันนี้เดี๋ยวเข้าไป คาร่นใส่กันเอา
ปลาแดก
อ่ามีร้านเดียวเด้อแซ่บบ่แซ่บเด้อเฮาทาซีเบิงเอารสจัดจ้าน
เบิ่งกันเนาะ
spicy super
ซี่
เอาแบบเผ็ดโหดเผ็ดโหด โอ้ตักตักแล้วตักแล้ว ไม่ต้องอะไรก็ได้ครับ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนี่คือแป้งนัวเด้อเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องกินเดี๋ยวต้องกินอ่าเดี๋ยวเบิ้งเขย่าเบิ้งเขย่า นี่นี่อึบ อึบ กุ้งต้องเป็นเป็นอ่าอึบหนึ่งสองอึบ หนึ่งสองเขย่าเขย่าเขย่าตกมันมาตายใช่ปะ <laughs> เขย่าเขย่านี่คือมืออาชีพบอตายเนาะเอา
ต้มปานนี้มันก็บ่ตาย
บ่ต้องอะไรก็ได้เอาพอประมาณเออ
เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งเด้อ
โดยโดยมาเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวใส่อีกหน่อยหนึงมันสิมันสิบ่ได้รสชาติอัน
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน โอเคเอาให้
พอดีเป๊ะ
ส่วนผสมที่ ลงตัว หนึ่งสองสามโอ้ ดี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 เอาถือซิมหน้าร้านนี่แหละ
อ่า
จ่ายจ่ายแล้วบ่
ยัง
สั่นมึงเด้อสั่นสั่นสั่น
สั้นมันกันเนาะ
ยังมันมัน
อันนี้คือว่าเมนูกุ้งเต้น
โอ
กุ้งยังเป้ลี่ยนๆอยู่นะ
กุ้งเต้น
ที่เขย่านี่ก็คือว่า กุ้งโคโยตี้เพราะว่าให้มันเต้นนะ
ต่ำ <laughs> เต้นไปเลย
อ๋อซ่อนมา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสั่นไปข้างๆให้
อ๋อโอเคโอเคโอเคมันบอกเข้ากันนะเอาเมนูแรกของเฮาได้แล้วก็คือกุ้งโคโยตี้
เข้ากัน
ซิมนะ ลองนะบ่ลองบ่ อ่าเดี๋ยวเขาลองเองก็ได้ อ่า มื้อนี้ก็ตีลังกาสัตลบนบสามบาทเดินทางว่าจะฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะหาห้องได้ก็จะมูฟกันได้โอ้โหเยอะแยะเอ้า เอ้าเอ้าเอ้าบ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่เป็นยัง บ่เป็นยัง มันยังเต้นอยู่อ่ะ
โอ
อืม้
คือหอม
อาลีดอย อร่อยดีอืมแซ่บหลายเลยนะแซ่บหลาย
ทำยังไงทำยังไง
โอ้คำใหญ่โอ้
ทำได้ไหมว่าแซ่บ
อืมอืมอืม
เอาเอาเต้นออกแล้วเต้นออกแล้วกินกินกินให้ทัน
อืม อืม อ่ะวุ่นวายมากเลยเมนูนี้อืม
วุ่นวาย
อืม
<laughs> เมนูวุ่นวายเลย
ต้องฝาวอ่ะ
โอ้ยจางว่าว
โอ้แซ่บอ่ะ
แซ่บบอ
อืม
แซ่บบอแซ่บบอ
แต่รสชาติความเป็นกุ้งเต้นยี่หลีแล้วก็ความเผ็ดจัดจ้าน ของกุ้งมาลองได้มีร้านเดียวอยู่ตาสีหอม
เล็กเล็กกูบอกว่า
<laughs> โอเคเข้าใจเด้อปะไปก่อนเอาทุงเอาทุง
เออเอาถุงเนาะเอาถุงใส่ให้เนาะ
สบายดีปลาหมึกเป็นตัว เสี้ยนปลาหมึกบ่เจ้าเห็นอย่างบ่นะอาปะพะงาบพะงาบอยู่น่ะความือ
เอามาบังกะสัน
ลองซิมบ่ อันนี้คือ
เนื้อจระเข้
กับแก ฮะมันกับแกบ่
จระเข้
กับแก
โอเคป่ะ
กับแกน้อยเออแล้วจระเข้ เคยกินบ่
อืมเราเคยเลย
ซิมบ่
ตาแซ่บอยู่แล้วเนาะ
กระแซบอยู่แล้วนะเนาะเคยกินติ
บอสสีสันมันเป็นตาแซ่บดิ
<laughs> เจ้ายังบ่เคยกินมันเนื้อมันคือเนื้อไก่ ถามเพิ่นเบิ่งดูว่าสบายดี นี่คือเนื้อกับแกง่ายเนาะ ขายยังไงอาคอน
จานหนึ่งแสนห้าสิบ
ฮะ
จานหนึ่งแสนห้าสิบเจ้า
อะไรก็
จานหนึ่งแสนห้าสิบ
โอ้แสนแสนห้าสิบพัน
จานหนึ่ง
กินเบิดบ่
ฮ่าฮ่าหลายอยู่จ้ะ
ฮะ
จะกินมันอยู่ปะอ๋อซิมได้สิ
ฮะ โอ้มันมันหลายพดบ่ <laughs> มันหลายบ่
ชิมได้เลย
เอาลองลองลองซิมเบิ่งก็ได้ แสนห้าสิบ มันคือเนื้อเนื้อเนื้อไก่ว่าเดี๋ยวเขาบ่เคยกินนะ
คล้ายๆ
แต่เขาเห็น
คือกันเลย
ปะอาพะงาบพะงาบจังสิ
ถ่ายรูปกันมันมา
เออ เดี๋ยวให้น้องลองซิมก่อนถ้ากินได้ก็กินถ้ากินบ่ได้ก็ เนื้อจระเข้ครั้งแรกโอ้กินงับโลด เอาเจ้าบ่ซิมก่อนเลยบ่ เพียงไหน
คือชิ้นไก่เลย
คือซีนไก่เนาะ
แต่ว่า มันหวานหวาน
เออ เอา
หวานหวาน
อ๋อผู้ไทHDZำ ผู้ไทยดำ
หวานอ่ะอืมชีมันแน่น
ผู้ไทHDZำซิมเลยผู้ไทยดำ
ชีมันแน่นคือเนื้อไก่
อ๋อกะกะยังประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ย
แล้วก็ไก่ใหญ่
ผู้ไทHDZำ
อืมพอกิน
อ๋อได้ได้การบ่
เนื้อไก่
เดี๋ยวเรามาอุ่นหนุนตัวนี้ก็ปะ
นะอุ่นหนุนตัวเบาๆอะ
เบาๆดีกว่า
เป็นไฟเหรอ
อ่ะเฮ้ยนี่เด้นี่ตัวนี้ตัวนี้
อื
ตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้เอาอุ่นหนุนตัวนี้ดีกว่าตัวนั้นเราอาจจะกินกันบ่ได้
ม
เอาตัวนี้เนาะ
เอาอันนึงนะ
เอาโห้ยผงอย่างเดียว มีชีสปาปริก้าบาร์บีคิวหม่าล่า
เอาปาปริก้า
ปาปริก้า อืม ไปเดี๋ยวอ่านยางเบิ่งจังหน่อย นี่คือไส้กรอกฮะหอมมากเลยนะครับหอมไส้กรอกมากโอ้ตลาดสีหอมนี้เปิดทุกวันนะฮะเปิดทุกมื้อเลยมีของอยู่ของกินแบบโอ้โหจัดเต็มมากเลยนะฮะ ไข่ลุนกกระทา อันนี้เป็นไข่ลูนกกระทาเนาะ เคยเห็นแต่ไข่ลูเป็ด เป็ดเบิดแล้วเนาะ ไข่ลูกนกกระทา เดี๋ยวเห็นคน มุงมุงกันเยอะๆของมักของดองสำหรับคนท้อง คนไม่ท้องก็กินได้เอาละฮะไปยางเบิ่งอีกจาก เอ่อซอยหนึ่งครับ โอ้ฝรั่งเห็นตีนไก่
คุณหมอน
ตีนไก่ <laughs> ตีนไก่มาลา เคยกินปะ
เลยเดี๋ยว
ตีนไก่มาลา เจ้าจะกินอะไรเจ้าบอกเลย เจ้ากินอะไรจะบอกเลยเดี๋ยวจะได้ยางเบิ่งเป็นซอยๆไปนะ ตลาดสีหอม อันนี้เป็นซูชินะฮะ ซูชิ อันนี้เป็นไส้กรอกเป็นข้อๆนี่น้อยนะ ซิมบ่เนี่ยคืออย่างไส้กรอกไส้กรอกหมูเหรอ
โดย
ไส้กรอกหมูขายสุดเท่าไหร่
สามหา
เอาสุดหนึ่งอะเอาสุดหนึ่ง <laughs> เอาสุดหนึ่ง เขาเขาเอื้อนว่าไส้กรอกคอน้อยๆคอน้อย
เกาะอีสาน
อืมไปก็อีสาน
ๆไส้กรอกลาวอีกแล้วอืมมันอยู่ลาว <laughs> ไส้กรอกลาวเออไส้กรอกลาว เอาสามสิบห้าพัน
โดยให้เห็นตัวจริงเลย
ก็ เป็นเป็นชุดนี้นะ
แล้วก็มีกินดอง
เดี๋ยวเราจัดให้มีขิงดองมีผักมีพริก โอ้ผู้ใดมาต่ำจอกกับกองแกงกองแกงเนาะ เอาเดี๋ยวทายจังหน่อย ไฟไฟไฟมาโว้ ยอด โอ้ย ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้ร้าน
สบายดี
ร้านนี้เคยเคยมาเคยมาแล้วหลายหลายรอบเป็นมาล่า
มาลาไฟลุกจ้า ตลาดสีหอมเด้อ
ตลาดสีหอม เอาปะ
เอาแน่นอน
เอาเอานั่นเอา
มัดหนึ่งมัดหนึ่งสามหมื่นห้าพันกีบมีสิบไม้จ้า
โอเคเอาเอามัดหนึ่ง เอามัดหนึ่งมาล่ามัดมัดหนึ่งเอามัดหนึ่ง
มัดหนึ่งสามสิบห้าพันกีบเด้อพี่น้อง
อืม มีนี่กำลังเอส
เอ่อนี่ใส่พริกก่อนใส่พริก
อ่า ขายมาโดนอะไรเนี่ย
โอ้ย
ขายมาโดนแล้วเฮาเคย
สองปีแล้ว
เออเฮาเคยมา กินซิมเธอหนึ่งแล้ว
โอ้
เคยมาซิมเธอหนึ่งแล้ว กะไฟไฟก็ยังระเบิดเหมือนเดิมไฟก็ยังระเบิดคือเก่าอยู่ตูมตูม
เดี๋ยวอัน ไปถ่ายรูปเดี๋ยวไอ้ อ่านี่นี่นี่
อ๋อ
สวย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 
สวยสวย โอเค โอเคของเฮาเอาชุดหนึ่ง
เออ จ้าจ้า
ชุดหนึ่ง
คอยชื่อเสียงจะได้แต่ว่า
ชื่อเสียงได้ <laughs> โอ้ยเฮาบ้าผู้ไทHDZำเออผู้ไทHDZำบ้าผู้ไทHDZำ
ชื่อ ซองว่าจะได้เนาะซอง เออแม่นแม่น ชื่อเสียงได้เลย
โดยเจ้าเจ้าเจ้า อันนี้ก็เป็นสูตร พิเศษเลยเนาะของเฮาเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแล้วมากับไผเด มากับไผเดหลายคนเหรอ
ไอ้ปลอมเนาะ
ไฟผมแม่น
<laughs> โอเคมาล่าไฟระเบิดมาทุกปีกะเจอทุกปีนะฮะเอาเชิญเชิญเชิญครับเชิญครับ นี่ รสชาตินี่คือมาล่าเป็นมาล่าเลยฮะ
มัดหนึ่งสามสิบห้าพันสิบไหม
มัด มัดหนึ่งแสนพันโอเคมานี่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 ขอขอรูดคำหนึ่งนะที่ตลาดสีหอมเด้อ
สามสิบห้าพันสิบไหม
มันเนื้อโคขุนนี่หว่าอืม เนื้อมันนุ่มอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาเจอดาราแล้ว ชิมปะ อันนี้เขาเอิญเขาเอิญว่าอย่างก่อ เขาเอิญว่าอย่าง
ข้าวห่อไข่
ไข่ห่อข้าว
ข้าวห่อไข่ข้าวห่อ
ปลาไข่ห่อข้าว
อ๋อเป็นประมาณนี้
มี นางเอก สวยมาก นางเอกสาวมาขาย ข้าวห่อไข่เนาะเอาปะ
เอาอยากชิมเมือง
เอา สั่งสั่งสั่งแน่ เอาเอาอันนึงเด้อ เอากล้องหนึ่งชิมเบิ้ง ไข่ห่อข้าว ก็เห็นดนนะแต่บ่เคยมีโอกาสมาชิมห้างเธอกับมากอ่ะบ่เจอเจ้าเลย จักเจ้าไปใส จะสวยวะ สวยสวยตัวจริงสวยมาก เอาละฮะเดี๋ยวจะลองชิมข้าวห่อไข่นะครับที่ตลาดสีหอม ซื้อจักน้องอย่างเฮาก็ลืมซื้อละ เฮ้ยแล้วแล้วซื้ออย่างเกาะ เออบ่ฮู้นะ
อยู่แต่หน้าเรางาม
ชื่อแต่หน้าเขาเห็นหน้าเขาก็ฮู้แล้วอืม อ่าเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนเฮาชิมเบิ่งนะฮะ กะ บ่มีกี่อย่างครับมีหมูมีแฮมมีอันนี้ปูอัดแค่นั้นเองเสร็จแล้วน้องเขาก็จะตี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 อย่างเงี้ย ง่ายแล้วก็ใส่กระทะอันนี้เป็นกระทะไฟฟ้า นี่ แล้วก็เอาเนยลงไป เนยลงกระทะ แต่แปลกันน้องฮ้อนสำใดน้องเขาก็เหงื่อไม่ออก เอา ใส่ลงไป ก็เป็นเมนู signature นะของทางนี้ของทางน้องเขา เพราะว่าโด่งดังมาหลายปีแล้วแต่เขาก็มีโอกาสมากินมื้อนี้แหละ ข้าวห่อไข่ไข่ห่อข้าวที่ตลาดสีหอมนะรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าชิมดูนะครับแต่ อร่อยแน่นอนนะมีคนการันตีมาหลายคนแล้วว่าแซ่บหลายเลยนะ นี่เขาเบิ่งวิธีการเอ็ดบางทีเขาไปดัดแปลงสูตร <laughs> สลายสลายลงไปแผ่นหนึ่งสลาย สลาย เสร็จแล้วก็หมูปรุงรสพิเศษ
ใส่สาหร่าย
อ่าไอ้มีห้าพันบ่เดี๋ยวเขาทอนให้สามพัน
ใส่หมู
ต่อด้วยแฮม ไม่ใช่ดิไส้กรอก โอเค เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย ฮ้อน เสร็จแล้วนะฮะก็เอาข้าวลงไปอะข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้า น้องเขากะตวงตักตวงมาจนชำนิชำนาญนะฮะ มาดูวิธีการห่อฮะ ปึ๊บ อืม อ๋อ โอเค จ่ายตังค์ <laughs> จ่ายเงิน สามสิบห้าพัน เอาละฮะเดี๋ยวจะลองชิมข้าวห่อไข่นะครับ ตลาดสีหอมนะฮะ เดี๋ยว เออ
โอ้อย่างเลย
เต้าหู้เหม็นแต่อยู่ในไทยบ่มีขายได้จังซี่น่ะ เออส่วนมากไปขายอยู่ยูนานประเทศจีนเลย เต้าหู้เน่าหรือว่าเต้าหู้เหม็นนะฮะของมาจากจีนเลยเป็นมาจากยูนานนะ เอาลองชิมเบื้องนะ เต้าหู้หนึ่งสองสาม
ปิ้งไก่แซ่บ
โอ้ อีกคำหนึ่ง อืม โอ้ไฟกระพริบ
คอยหน้าห้านเลยเด้อ
ยืนกินก่อนแล้วนะ
ตัวใหญ่ยังสูบตามสูบ
พี่น้ำกิน